เรียบร้อยครับผมโบยบินอีกหนึ่งคนนะสำหรับเซร์คิโอ รามอสครับตอนนี้รามอสครับยืนยันแล้วว่าจะอำลาเปแอสเชหลังจบฤดูกาลนี้ไปนะครับ เซร์คิโอ รามอสครับตำนานยอดปราการหลังของเรอัลมาดริดเนี่ยประกาศผ่านโซเชียลมีเดียของตัวเขาเองเลยยืนยันว่าจะไม่ต่อสัญญาใหม่กับเปแอสเชเตรียมย้ายฟรีในช่วงซัมเมอร์นี้บอกเลยว่าดาวเตะวัย สามสิบหก ปีอย่างรามอสครับย้ายจากเรอัลมาดริดแบบไม่มีค่าตัวในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่เขาต้องเจอปัญหาการบาดเจ็บรบกวนตลอดช่วงฤดูกาลแรกกับเปแอสเชนะครับไม่ค่อยได้เล่นเลย รามอสเนี่ยกลายเป็นหนึ่งในผู้นำในห้องแต่งตัวของเปแอสเชไปแล้วครับและเหมือนว่าทางเปแอสเชเองก็อยากให้เขาอยู่ค้าแข้งในถิ่นปาร์คเดอแปรงซ์ต่อไปนะครับ แต่ยังก็ตามครับรามอสตัดสินใจตามรอยเลโอเนลเมสซี่ครับเพื่อนร่วมทีมที่ไม่ต่อสัญญาใหม่กับเปแอสเชเลือกจะย้ายออกจากทีมหลังจบฤดูกาลนี้อย่างแน่นอนแล้วมาฟังสิ่งที่รามอสได้ทวิตเตอร์ไว้หน่อยนะครับก็บอกว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นวันที่พิเศษ พรุ่งนี้ผมจะบอกลาอีกช่วงหนึ่งของชีวิตลาก่อนเปแอสเช ผมไม่รู้ว่ามีกี่แห่งที่ทำให้ผมรู้สึกเหมือนบ้านแต่ไม่ต้องสงสัยเลยว่าแฟนบอลเปแอสเชและปารีสเป็นหนึ่งในนั้นสำหรับผม อันนี้คือสิ่งที่รามอสได้ทวิตไว้นะครับ แต่ทางด้านของฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับผู้สื่อข่าวคนดังออกมาเปิดเผยว่ารามอสเองและครอบครัวจะตัดสินใจเรื่องอนาคตเร็วๆนี้โอกาสยังเปิดกว้างนะครับนั่นหมายถึงเป็นไปได้เลยที่เขาจะย้ายไปค้าแข้งในลีกซาอุดิอาระเบียที่เคยเหมือนจะติดต่อทาบทามเข้ามานะครับต้องมาตามว่าอนาคตของเซร์คิโอ รามอสจะเป็นยังไงต่อไปแต่เขาจะอำลาเปแอสเชแล้วหลังจบฤดูกาลนี้ครับขอแยกทางแต่โดยดีนะครับไปพร้อมกับเลโอเนลเมสซี่นะและก็ไม่รู้ว่าเนย์มาร์จะไปหรือเปล่านะครับแต่ออกแล้วครับแยกทางกันโดยดีนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับอนาคตของเซร์คิโอ รามอสคนนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผมจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลย